สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ ขี่รถไปเรื่อยๆแล้วก็ มาเจอแปลงแปลงหนึ่งนะครับ แปลงนี้ก็ นะครับรู้จักกันนี่แหละนะพอดีผ่านมาก็แวะดูสักหน่อยนะครับ ก็ทำเลย นะครับคือ เวลา เราหยอดข้าวโพดนะครับ เวลาเราหยอดเนี่ย ถ้า หยอดไปปุ๊บเนี่ย ถ้าเราไม่ฉีดข้าวโพด7 วันนะครับ ให้ดูนะครับถ้าไม่ฉีดข้าวโพด ยาคุมเนี่ย7 วันนะครับ แล้วก็มาคุมค่าอีกทีหนึ่ง1 เดือนนะครับตอนทำรุ่นเสร็จนะ คือ หญ้ามันโตเกินไปนะครับ หญ้ามันโตเกินไปอันนี้รอบแรกเนี่ยผมจะบอกงี้นะ คืออันนี้เขาฉีดยารอบที่2นะครับ รอบแรกเนี่ยเก็บเป้นะครับรอบ2ก็เก็บเป้ก็คือเอาสะพายเป้นะครับเครื่องแบตเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ย เครื่องฉีดแบบแบตเตอรี่นะครับใส่หัวก้มนะ ฉีดไปทีละร่องนะครับใช้ยาของชุดเจียไตนะครับ1ชุด 1,450 นะครับตอนนี้ ทีนี้ผลปรากฏว่า ไม่อยู่นะครับ คือมันประจวบเหมาะกับเสร็จ ฉีดเสร็จปุ๊บนะครับ ฝนตกนะ 3-4 วันติดนะ แล้วก็เดินไวนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเร่งแรงเปล่าเร่งปล่อยยาเยอะไหมนะครับเดินช้าไหมเนี่ยมีผลนะครับ คือถ้าเป็นชุดยาเตียไตเนี่ย เดินค่อยๆไปนะครับค่อยๆไป แต่ถ้าเป็นยาเผาไหม้เนี่ยต้องเดินไวหน่อยนะครับถ้าจี้มากเกินเดี๋ยวลำต้นมันเป็นแผลนะครับ อันนี้รอบที่2เนี่ยเขา โทรตามนะครับ โทรตามผมให้ไปดูยาให้นะครับแก้ปัญหาให้นะ ก็จัด ยาเผาไหม้ให้นะครับ นะ ยาเผาไหม้แล้วก็ 2CD นะครับ คือผสมเนี่ย ก็จะมียาคุมนะครับ ที่บอกเข้าไปก็คือเผาไหม้200 ลิตรนะครับถังหนึ่งเนี่ยนะ ใส่ ยาเผาไหม้นะครับ ลิตรครึ่งนะครับจับใบ1ลิตรนะครับ จับใบเนี่ยก็ถูกๆก็ได้ครับลิตรละ 30-40 บาทนะ1ลิตร แล้วก็ 2CD นะครับ 2CD เผื่อมันมีเถามีอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็ มันจะได้ตายนะครับ 2CD เป็นกึ่งดูดซึมนะครับ ยาที่ผมบอกเนี่ยมันฉีดกาดไม่ได้นะมันฉีดเก็บร่องนะท่านผู้ชมต้องฟังไว้นะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับ 2 CD ประมาณ200 ซีซีต่อ200 ลิตรนะครับ แล้วก็ปุ๋ยยูเรียสัก2กิโลนะใส่ไปด้วยหรือไม่ปุ๋ยอะไรก็ได้นะครับ มันไม่ใช่ปุ๋ยอะไรก็ได้หรอกมันใส่แค่ได้แค่ยูเรียนะครับ ถ้าตัวอื่นเนี่ยมันตกค้างแล้วมันจะไป อุดหัว นะครับมันจะไปอุดหัว เครื่องฉีดนะครับ คือเวลา เราทำอย่างเงี้ย นี่คือการแก้ปัญหานะครับใส่ปุ๋ยรอบ2ไม่ได้นะ ใส่ปุ๋ยรอบ2ไม่ได้ ต้องทำประมาณนี้นะครับเก็บหญ้าให้อยู่เนี่ย มันไม่ได้นะครับมันไม่ได้ คือ เนี่ยแปลงตรงเนี้ยหยอดก่อนผมอาทิตย์นึงนะครับอาทิตย์กว่า7วัน10วันเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้เป็นพัน995นะครับ นะใช้ได้ แต่หญ้าเยอะไปหน่อยนะครับ ผมถึงบอกไงครับ7วันถึง10วันนะครับอย่าให้ขาดยาคุมนะ มันเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับเวลาเราใส่ปุ๋ยแล้วมันจะได้ไม่ต้องเสียเปล่านะถ้าอย่างนี้ถ้าไม่ฉีดยาเนี่ยใส่ปุ๋ยไปมันก็ไม่ได้เห็นไหม ฉีดฮอร์โมนละอองลงมาโดนหญ้าหญ้าก็โตนะครับ สุดท้ายเนี่ยเกี่ยวมามีแต่หญ้าแล้วรอบหน้าก็หญ้าเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันไม่ได้นะครับ เพราะนั้นเนี่ย7วันถึง10วันยาคุมนะครับอาทาซีน1กิโลต่อ6ไร่5ไร่6ไร่เนี่ยฉีดไปเถอะฉีดไปเถอะครับ นะ ก็ไม่รู้จะพูดภาษาอะไรนะครับ ก็แปลงที่ผมไปหยอดมาก็เขาก็ไม่ได้ฉีดกันก็บอกเดี๋ยวเก็บค่าที่หลังนะครับให้มันขึ้นมาก่อนเดี๋ยวค่าที่หลังได้อ่ะ โอเคก็ตามนั้นนะครับเนี่ยก็ตามเนี้ย เดี๋ยวจะพาไปดูหลายๆแปลงนะครับที่เขาลุกไล่เนี่ยมันเป็นยังไงนะ เขาทำกันแบบไหนนะครับ เขาบอกแล้วเขาฉีดไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่าไปลดต้นทุนนะครับโดยการที่ไม่ฉีดอาทาซีน7วัน10วันเนี่ยอย่านะครับอย่า นะครับเห็น มีแต่ต้นข้าวโพดนะครับ7วันเนี่ยหญ้ายังไม่ขึ้นหรอกนะครับ เห็นมันไม่มีอะไรเนี่ยก็เลยไม่ฉีดปล่อยปละละเลยมาจน 20-30 วันเนี่ยหญ้าเริ่มงอกเป็นเบี้ยแล้วก็ฉีดแล้วมันก็ไม่ตายนะครับเราต้องคุมมันก่อน แล้วมันจะไปขึ้นอีกทีนึง1เดือนนะครับตอนที่เราคุมค่ามันจะขึ้นเป็นเบี้ยเล็กๆตอนให้เรา หว่านปุ๋ยทำรุ่นแล้วก็ใส่น้ำเสร็จเนี่ยมันจะขึ้นเป็นเบี้ยเล็กๆๆๆให้เต็มหมดเลยนะครับ แล้วเราก็ฉีดคุมค่าอันนั้นคือจบนะครับมันจะไม่มีหญ้าจนไปถึงเกี่ยวเลยนะครับจนไปถึงเราไถตอนที่เราเกี่ยว แล้วถ้าหญ้าเยอะเนี่ยพอมาไถแปรรอบที่เราเกี่ยวเสร็จเนี่ย มันก็ไถไม่เข้า นะมันถ้าหญ้าแน่นๆเนี่ยนะครับ ทั้งหญ้าใบกว้างใบแคบนะไม่รู้ว่ายาอะไร หญ้าอะไรก็แล้วแต่นะครับ เวลาไถไม่เข้านะ ทีนี้มันก็เป็นปัญหาระยะยาวเห็นไหม ถ้าแค่เราไม่ฉีดยาคุมแค่7วันเนี่ยมันเป็นผลระยะยาวนะครับ นะ ประมาณนั้นนะครับ มันคือความสำคัญนะครับ ถ้าเรามองไม่เห็นความสำคัญแบบเนี้ย เราก็ทำข้าวโพดไม่ได้นะครับ อย่าทำเลย คือ ถ้าทำแล้วหญ้ารกขึ้นเรื่อยๆ มันไม่ได้นะครับ ต้องพิจารณานะครับ นะ ประมาณนั้นนะครับ ตรงนี้ก็ประมาณ 9 ไร่นะครับ สวยนะข้าวโพดนะครับ แต่ข้างล่างมันหญ้าเยอะ ใส่ปุ๋ยรอบสองมันจะไม่ได้ผลเอานะครับ หญ้ามันจะโตนะ ข้าวโพดจะไม่ค่อยได้กินปุ๋ยนะครับ ยิ่งฝนพรมมาแล้วมาใส่ปุ๋ยเนี่ยเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็แก้ปัญหาโดยการเอายาเก็บนะครับ เอายามาเก็บนะ เดินเร็วเดินช้ามีผลนะครับ การส่วนผสมมีผลนะครับ ต้องดูให้ดีนะ ใส่ยาอะไรบ้าง อย่าไปใส่ยาที่มันผิดไปจากที่ผมบอกนะครับ คือผมไม่ใช่มาแค่ลองแค่ตัวยาตัวนี้นะครับ ผมลองมาหลายตัวนะ เราต้องดูด้วยนะครับ ก่อนใช้ก่อนใส่อะไรก็ถามก่อนสักนิดนึงนะครับ บอกถามโทรมาถามก็ได้ เม้นถามก็ได้ว่าเนี่ยยาตัวนี้มันฉีดร่องได้ไหม มันดูดซึมไหม มันเป็นยังไงนะครับ 2,4-D ใส่ถังละลิตรเนี่ย200 ลิตรใส่ 1 ลิตรเนี่ยข้าวโพดตายนะครับข้าวโพดแงนเลยนะครับข้าวโพดชะงักนะครับนะ คือมันเป็นอะไรที่มันต้องละเอียดอ่อนนะครับ เรื่องยาเนี่ยนะส่วนผสมนะครับนะเนี่ย9 ไร่นะครับ สวยนะครับ สวยสวยยอก่อนผมประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ อาทิตย์กว่าๆนะถือว่าใช้ได้นะครับ แน่นอนนะครับปุ๋ยก็สูตรเหมือนกันนะครับ อันนี้เขาไม่ใส่ขี้ไก่นะก็ใส่แค่ยูเรียเอ้ยไม่ใช่2100กับ1688นะครับ อย่างละหนึ่งก็ใส่ประมาณสัก7 ถึง 8 ลูกนะครับ9ไร่เนี่ยคาดว่าประมาณนั้นนะเท่าที่ดูนะครับ ถ้าใส่ยูเรียมันจะดำกว่านี้นะครับ มันจะดำเงากว่านี้ข้าวโพดนะแต่ต้นมันไม่ใหญ่ไม่อวบเนี่ยอันนี้ลอง70นะครับ ต้นมันจะไม่ใหญ่ไม่อวบนะอันนี้ก็พอใช้ได้นะครับ ถือว่าสวยแล้วล่ะนะ ถ้าเทียบกับรอบก่อนๆเก่งขึ้นนะครับเขาเก่งขึ้นนะโอเคนะครับ ก็ท่านผู้ชมท่านไหนที่กำลังทำอยู่ก็สู้ต่อไปนะครับ มีปัญหาอะไรก็ปรึกษาได้นะครับนะถ้าจะคุยกันยาวๆก็ประมาณสักทุ่มสองทุ่มนะครับ3 ทุ่มได้ ถ้าช่วงเช้าหรือช่วงเที่ยงช่วงบ่ายมันงานมันยุ่งหน่อยนะครับ อาจจะไม่ค่อยว่างรับนะครับโอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ